โรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนกำแพง มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนานักเรียน ให้เกิดคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืน จึงได้จัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ที่จะให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียน ดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ จัดกิจกรรมลงสู่นักเรียน เชิญวิทยากรจากเขตพื้นที่การศึกษา วิทยากรเครือข่ายคุณธรรม และพระวิทยากร จัดตั้งนักเรียนแกนนำ จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ค้นหาสาเหตุ ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ
อืมไม่ว่าเพื่อนเราอะเล่นโทรศัพท์กันเยอะมากเลยเนาะ
ก็จริงเนาะ งั้นเราจะทำอะไรกันดีล่ะ
แต่ว่าห้องน้ำโรงเรียนเรามันก็สกปรกนะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วย
นั่นสิ ทั้งห้องน้ำเหม็น ทั้งเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไป แล้วเราจะทำอะไรกันดี
งั้นเรามาทำน้ำยาล้างห้องน้ำกันดีไหม มันจะได้ช่วยลดการเล่นโทรศัพท์ของเพื่อนเราด้วย
เราก็ว่าดีนะ
ผ่านโครงงานคุณธรรม ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ความพอเพียง จิตอาสา สามัคคี วินัย และความรับผิดชอบ
โรงเรียนกำแพงกำหนดนโยบายโดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการมีกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นแผนอย่างต่อเนื่อง ได้กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก โดยการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์กำหนดให้ครูบุคลากรนักเรียนได้ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดค่ายแกนนำโครงการโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก โดยได้รับการอนุเคราะห์พระอาจารย์มาเป็นวิทยากร ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นจัดคาบว่างให้เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลงมือปฏิบัติ ไปพร้อมกับการเรียนรู้ นิมนต์พระอาจารย์มาแสดงธรรมเทศนา มีการจัดกิจกรรมตักบาตรทุกวันศุกร์ประจำสัปดาห์
การบูรณาการกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ร่วมกับการทำโครงงานคุณธรรมแต่ละห้องเรียน นักเรียนได้ร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติจริง เป็นการทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา มีความพอเพียง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ ผ่านโครงงานคุณธรรม และกิจกรรมอื่นๆทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการบูรณาการเชื่อมโยงสู่เนื้อหา ปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การศึกษาค้นคว้าอิสระ การทำงานกลุ่ม การทำโครงงานตามความสนใจ จากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณค่าความดี ตามที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชประสงค์ว่า ให้โรงเรียนสร้างคนดีให้บ้านเมือง ให้ครูรักเด็กและเด็กรักครู ให้ครูสอนให้เด็กมีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่แข่งขันกัน แต่ให้แข่งขันกับตัวเอง จัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เห็นคุณค่าความสามัคคี
การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมด้วย สี่สโมเดล นักเรียนสร้างกลุ่ม ระดมสมอง มีส่วนร่วมโดยลงประชามติ บันทึกประสบการณ์การเรียนรู้จากตลาดนัด ผังมโนทัศน์โครงงาน ทบทวนสำรวจปัญหาลงมือพัฒนาสองช่วง จากนั้นสรุปผลความก้าวหน้า จัดทำสื่อนำเสนอโครงงาน ตลาดนัด โครงงานคุณธรรม มหกรรมความดี
โรงเรียนกำแพงจึงมีคุณธรรมที่หลากหลาย จัดการครบวงจร เช่น โครงงานจิตอาสา วัยใสใส่ใจคนรอบข้าง ห้องน้ำสวยด้วยมือเรา ชมรม Make It Up for You เส้นมหัศจรรย์ หนังสือดีพี่สอนน้อง
สิ่งที่พวกหนูประทับใจที่สุดในการทำโครงงานก็น่าจะเป็นตอนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะหลังจากที่วางแผนทำโครงงานและลงมือทำพวกเราได้กลับมาทบทวนสิ่งที่ทำไป มีเพื่อนๆหลายคนให้ข้อเสนอแนะ และก็แนะนำมากมายเลยค่ะ
มีรุ่นน้องสนใจ เราได้ดึงรุ่นน้องหน้าใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันค่ะ
อนาคตก็หวังว่าจะมีรุ่นน้องที่สนใจเข้ามาสานต่อโครงงานนี้ให้ยั่งยืนสืบไปครับ
จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้นักเรียน มีความพอเพียง จิตอาสา สามัคคี วินัย และความรับผิดชอบ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศและโลก ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม จากเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ส่งผลให้โรงเรียนกำแพงได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดโครงงานนักเรียน ระดับภาค ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ จังหวัดนครราชสีมา วัฒนธรรมวินิต ผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์
ขอชื่นชมนะครับนางสาวเกศศิรินพิมพ์นนท์นักศึกษาชั้นม ห้าทับสามโรงเรียนกำแพงเก็บสร้อยคอมือทองคำน้ำหนักสองบาทบริเวณตู้ฝากเงินหน้าห้างสยามชัยอิเล็กทรอนิกส์ในตัวเมืองอุทุมพร
อือหือ ครับ
วันที่สิบเก้ามีนาไปแจ้งเอาไปแจ้งความตามหาคนหาย
ครับ
นะครับนี่ก็ชื่นชมในยินใน นางสาว เกศศิริน นะครับ ก็นี่เป็นบุตรของนางสาววลัยพันธ์แก้วกองกับนายอนันตเดชพิมพ์นนท์
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นเด็กหน่อยโอ้รางวัลเคยรับรางวัลระดับชาติได้วัฒนธรรมวินิตผู้นำทางวัฒนธรรมชมเชยการออกเสียง
อื ม
นะครับรางวัลเหรียญทองการท่องอักขยานโอ้มีความดีเป็นพื้นฐานนะครับก็ขอชื่นชมตอนนี้เรื่องของยาเสพติดเฮากับพิทักษ์นครลำดวนกับจับขยายผล
ครับ
สามสี่ มือเบิ่งหันก็ได้หลายครับแล้วก็ขยายผลได้หลายเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็
ครับ
รางวัลชมเชย การคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาศิลปวัฒนธรรม ผู้ทำรางวัล ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัฒนคุณาธร โรงเรียนได้รับรางวัล การเป็นต้นแบบโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชินี
โรงเรียนกำแพงสร้างคนดีสู่สังคมด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์พอเพียงจิตอาสาสามัคคี มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร มีสมรรถนะทักษะชีวิตสามารถใช้ชีวิตในโลกอนาคตได้อย่างมีความสุข